โอ โอละนอ และขอสวัสดีน้อมพ่อแม่เฒ่าแก่คุณสารนักปราชญ์ลาดเมธีธรรมดาละสิทธิ์ต้องมีครูผู้สอนผู้สั่งละสิเฮ็ดหยังกะสั่งทั้งการร้องการลำเพราะฉะนั้นต้องทำตามมีดของจารีตเปิ้นจังว่าบ่คิดลบล้างครูบา สร้างชัยยัน สร้างชัยยันกสิวันทนายกูมากุมเหลี่ยมละให้ความสุขเต็มเปี่ยมทั้งผู้นั่งผู้ฟังเอิ้นกูมาปิดบังภัยพิบัติต่างๆละให้หมู่มันหลีกห่างไกลจากเวทีเชิญเจ้าแม่ธรณี เชิญเจ้าแม่ธรณีผู้อยู่ใต้แหลงลาถ้วยเทพอยู่สันฟ้าเทวราชอินแถนนางฟ้าอยู่เมืองแม่นให้แม่นตามาซองละให้ลำดีลำคองอย่ามีของมีค่า ละว่า สักเอกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันทาลิเค วิมา เน ทีเประเทจคาเม ตรวนคหเน เคหวทุมหิ เขเต ทุมมาจยันตุเทวา พระธรวิสเม ยกขันธพนาคาติสันตาสันติเกยัง ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาเหลี่ยมยำเหียม หอง โอ้ยละโน ละคุณเอ๋ย ละแม่นว่าเดโนมือสิบนิ้วขาก็ยกตอบน้อมเหนือกระหม่อมจอมเสียนก็กราบเรียนนี้ไปยังคุณครูผู้สั่งสอนวันเบาทั้งองค์เจ้าเทวดาพร้อมพำให้มาเลี้ยงลำเยี่ยมละเทียมขายานีลำมือนี้อย่ามีบอนตอนขัดลำมือนี้อย่ามีบอนตอนขัดในเสียงดังฟังสัตว์ไว้ทุกก่อนสอนโอ องค์พุทโธ องค์ธัมโม องค์สังโฆ เพิ่นได้รวมกันไว้เป็นสามไทยตั้งเตียงเป็นตะเกียงสองแจงละแยงให้อ่านเห็นการฟ้อนเต้นเป็นสง่าราศี อย่าได้มีแนวขัดด้วยคนตาคนจ้อง ให้คนมองสาละโนทางใต้ไว้เต็มใจ ลิงลำพนงคำเบิ่นฟ้าเวลาฟ้อนอ่อนแขนแทน อยู่ฟ้าดอกกลางป่าสิงคอนพญาทอนของท่านซอยกันมาอุ้ม ซุมหนุ่มปองให้สมปองทุกอย่าง สมศรัทธาสาละโนว่าจ้างดอกมาโอลำไต แม่น้ำพญานาคนาคามาซอยย่อแขนขาให้ท่าที่ดีล้น จนคนฮ้องดอกโฮแซวซอยเสิร์นเมินตาเบิ่งมองกองหลายมองยิ้มอิ่มตา เทวดาอยู่บนฟ้าอากาศ องค์อินทาธิราชอยู่ปราสาทเมฆา สัตว์ส่องสรยานลงมา สัตว์ส่องสรยานลงมาละคุ้มครองศรัทธาให้อยู่ดีมีแฮง องค์สยามเทวาธิราชที่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ง มาปกป้องและคุ้มครองเบิ่งแยง ให้การแสดงละเรียบร้อยโดยดี อย่าให้มีสาระโนมันต้องพ้องไฟไม่พางสังทัดทาว่าจ้างดอกเยินยิ้มอิ่มใจสม เพิ่นได้มีเจตจำนงไปจ้างวงชัยยัณห์มาซอยงานบุญรวม ขอให้ความสาระโนจำขาปัญญาไว้ไหลเลื่อนลำ อย่ามีบ่อนเพียนดอกเวียนละอ้อมขอมแค้นแน่น อิงติงทุกสิ่งดนตรีพร้อมทั้งไฟแสงสีสว่างดีหวนแจ้ง แห้งมือหน้าสมราคามาแม่นทั้งผู้สาวไฟแดนละแค้นส่วนแสกโซ่สาว ผู้โกละน้องพี่คือกันในเสียงหวานเสียงนวลละมวนหูขี้คอย งามปานย้อยลอยมาเวินเวินละ งามปานย้อยลอยมาเวินเวิน เบิ่งเจ้าเชิญเจ้าสิงละติ่งใหญ่ใส่แอวปาน น้อยแก้วดอกแววอาจลอยมาเมขลาอยู่แลนว่าแม่นนวลนวลน้อง มองดูหน้าละแขนขาหน้าเบิ่งพอปานดวงอีเครื่องละเทิงฟ้าส่องใส ผู้อยู่ใต้ตารางลุ่มเวที ผู้อยู่ใต้ตารางลุ่มเวที ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่แดงมีฮีดังเลือดีไม่ตั้ง ไปได้ฟังสารนอลำขายาสูกะเด้อแม่ให้ครูมาซอยแก้ไขตั้งปองแปโหลำ เลิกแล้วสมควรแก่เวลาศรัทธาปงรางวัลได้แบ่งกันกับน้อง อย่าได้มีสาระโนค่าของเงินทองติดลมเป็นหมอลำตึกตมละคนละเว้าเก่าควรทุก จึงว่าละสมส่วนบริบูรณ์ละมีแต่แนวมาคูณต่อเติมเต็มแก้ว สมควรแล้วสิวางปงมือปล่อย สมควรแล้วสิวางปงมือปล่อย ถวายครูเรียบร้อยสิซอยสิ่งต่อไป ต่อไปสิซอยสิ่งต่อไป เพิ่นว่าการยกอ้อยอครูก็ถือว่าบริบูรณ์เรียบร้อย แนวเฮาเป็นผู้น้อยต้องระลึกถึงคุณ เอิ้นหาผู้มีบุญมาโยหนุนคือว่า สวดๆ ให้เสียงแคนผมแหน่ครับ ด้นๆ เด้อจังสิได้ฟัง คันบ่แม่นสำราญ บุญลาภบ่ได้ฟังเด้ผู้นี้